พบกับผักหวานอีกครั้งแล้วนะคะ และตอนนี้ผักหวานก็อยู่กันที่โรงพยาบาลพญาไท 3 นั่นเอง ใครเป็นเหมือนกันกับผักไหมคะ ช่วงนี้เนี่ยเจอทั้งอากาศร้อน ฝุ่น แถมยังเครียดเรื่องงานจนทำให้ปวดหัวไมเกรนแทบทุกวัน ใครเป็นเหมือนกันต้องดู EP นี้เลยค่ะ ว่าผักจะพาไปดูตัวช่วยที่จะทำให้คุณเนี่ยโบกมือ bye bye กับอาการปวดไมเกรนได้ จะเป็นยังไงตามผักหวานไปเลย และตอนนี้ผักหวานก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ รบกวนคุณหมอช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอฤดีรัตน์วัฒนวงศ์นะคะ เป็นอายุรแพทย์ด้านสมองและระบบประสาทประจำโรงพยาบาลพญาไท 3 ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเนี่ยปวดหัวกันเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะไมเกรน รวมถึงผักด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
<laughs> ตรงนี้นี่มีสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างคะ
จริงๆโรคไมเกรนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเป็นจากเรื่องของพันธุกรรม แล้วก็ไมเกรนเนี่ยจะเจอได้บ่อยในผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายประมาณ 2-3 เท่าอะค่ะ ส่วนสาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดไมเกรนเนี่ยก็จะมีปัจจัยกระตุ้นหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้สมองเนี่ยเกิดการ ไวกับความเจ็บปวดนะคะ สิ่งกระตุ้นเหล่านี้ก็ได้แก่เรื่องของอาหารนะคะ
อืม
การนอนหลับนะคะ พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ความเครียดนะคะ หรือว่าในผู้หญิงเนี่ยเรื่องของ ประจำเดือนก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้กระตุ้นให้อาการปวดหัวไมเกรนกำเริบได้
อืม
สารเคมีตัวนี้เป็นโปรตีนที่ชื่อว่า CGRP นะคะ ย่อมาจาก
ค่ะ
Calcitonin Gene Related Peptide นะคะ ซึ่งสารเคมีตัวนี้ศึกษามาแล้วว่าในคนไข้ที่ปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยถ้าเจาะเลือดไปเนี่ยจะพบว่าสารเคมีตัวนี้มีระดับที่สูงขึ้น
อืม แล้วอาการปวดหัวไมเกรนค่ะคุณหมอมีกี่ประเภทคะแล้วก็ปวดแบบไหนถึงเรียกว่าไมเกรนคะ
ค่ะปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยค่ะส่วนใหญ่มักจะปวดหัวเป็นซีกอะค่ะก็อาจจะเป็นซีกซ้ายหรือว่าสลับเป็นซีกขวาบ้างหรือในบางคนเนี่ยสามารถปวดพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าไมเกรนมีกี่ประเภทเนี่ยจริงๆจัดคร่าวๆได้เป็นไมเกรนที่เป็นไมเกรนแบบครั้งคราว
ค่ะ
นะคะคือนานๆปวดทีก็คือจำนวนวันเนี่ยไม่ถึง15วันต่อเดือนนะคะกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นเรียกว่าไมเกรนเรื้อรังนะคะกลุ่มนี้คนไข้จะปวดมากกว่า15วันต่อเดือนติดต่อกันเป็นเวลา3เดือนลองคิดดูสิคะว่ามันจะทรมานขนาดไหน
อืม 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 ค่ะ ทรมานมากค่ะวันเดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราปวดหัวไมเกรนคุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ซึ่ง ใช่ ค่ะการรักษาไมเกรนเนี่ยแบ่งออกง่ายๆเป็น2กลุ่มอะค่ะก็คือกลุ่มที่รักษาเวลาที่เรามีอาการปวดนะคะ
อืม
กับกลุ่มที่2คือป้องกันไม่ให้ปวดนะคะ
ค่ะ
สำหรับการรักษาเวลาที่เรามีอาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นยากินนะคะยากินเนี่ยก็จะเป็นยากินทั่วๆไปนะคะเช่นพารานะคะยาคลายกล้ามเนื้อหรือยาแก้ปวดกลุ่มที่ลดการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
NSAID นะคะ
อืม
แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นยาแก้ปวดสำหรับโรคไมเกรนโดยเฉพาะเลยที่เราเรียกว่ากลุ่ม ergotamine หรือว่า triptan นะคะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะพูดถึงคือกลุ่มยาป้องกันนะคะเข้ามาในประเทศไทยแล้ว4ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3ตัวแรกเป็นยาฉีดที่เป็นรูปฟอร์มเป็นปากกา อันนี้จะฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ฉีดบริเวณหน้าท้องนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเป็นยาฉีดที่ฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำนะคะ
ค่ะแล้วอย่างงี้แล้วสำหรับคนที่ฉีดยาในการรักษาอาการไมเกรนเนี่ยต้องมีอาการถึงขั้นไหนรุนแรงขนาดไหนคะคุณหมอ
อืม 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 ค่ะก็กลุ่มที่เราจะพิจารณาว่าอาจจะต้องใช้ยาป้องกันแล้วเนี่ยคือกลุ่มที่มีอาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยมากกว่า4วันต่อเดือน กลุ่มนี้มักจะแนะนำให้คนไข้ใช้ยาป้องกันแล้วนะคะ
อืม ค่ะแล้วคุณหมอขาน่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าการวิธีการฉีดก็สามารถทำให้เราแบบหายปวดหัวจากการเป็นไมเกรนได้แล้วอย่างงี้แล้วเนี่ยค่ะคุณหมอเราจะต้องฉีดถี่ขนาดไหนคะ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าฉีดตั้งแต่6เดือนถึง1ปีค่ะ
อืมโอเคเลยค่ะคุณหมอแล้วมีข้อจำกัดไหมคะว่าใครสามารถฉีดได้หรือว่าฉีดไม่ได้
อืม อ๋อ อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรน่ะค่ะที่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
อา
เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำสำหรับคนไข้ที่สนใจและอยากเข้ามารับบริการในการฉีดยารักษาไมเกรนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามารับบริการนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่แผนกศูนย์สมองและระบบประสาทนะคะทางเรามีทีมแพทย์และพยาบาลที่พร้อมให้การรักษาดูแลคนไข้ตลอดเวลาเลยค่ะ
โอ้โฮถ้าอย่างงั้นผักหวานขอจองคิวก่อนเลย <chuckles>
นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ
เออก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เดี๋ยวนี้การรักษาโรคบางโรคก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แต่พอรักษาแล้วเนี่ยก็ชีวิตดีขึ้นเลย หากใครสนใจสามารถมาที่โรงพยาบาลพญาไท3ได้นะคะ หรือใครที่เคยรักษาโดยการฉีดยามาแล้วเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะ แล้ว EP หน้าผวนจะพาไปที่ไหน เราติดตามเลยค่ะ บ๊ายบาย